วิญญาณ เธอเพิ่งมาแน่นคอเมื่อไหร่
เมื่อคืนก็ว่าจะมาสวดมนต์ก็มาไม่ได้ก็จุกเสียบแน่น
จุดเสียที่นี่เหรอ
ค่ะข้างหลังด้วยค่ะเสียบ นั่งไม่ได้
สาธุอาวิญญาณเอ๋ย เอาบุญกุศลแล้วหายเจ็บหายปวดหายแน่นหายอึดหาย จากการทุรนทุรายในท้องในไส้ในคอให้โล่งโปร่งเบาหายด้วยเถิดพุทธังเอาบุญหลวงพ่อไป หลวงเอาหลังมา ทางโล่งทำมังโล่งทางข้างโล่งโปร่งโล่งเบา สาธุสาธุ เอาโล่งเบาเอากระดูกกระเดี่ยวกลับมาเหมือนเดิม โล่งโปร่งเบาด้วยเถิดเรียบร้อยไปได้ ยังแน่นอยู่เปล่า
เดี๋ยวส่วนละ
เบายัง ไปละ สาธุ มีอะไรจ้าเธอ
คันทั้งตัวค่ะนอนไม่ได้เลยวันท่านนอนแล้วมัน
ฮะ
คันตามตัวนอนไม่ได้ขอรับ
ยังคันอยู่อีกเพิ่งคันเหรอ
คันมาหลายวันแล้วค่ะแต่วันพระรู้สึกว่าจะคันเยอะไม่ได้นอนไม่ได้
วันพระจะคันเยอะ
ค่ะ คันตำตัวตำเลย
เธอแก้ให้ใครจ๊ะ
แค่ให้เด็กค่ะ
ฮะ
แกให้เด็กครับ
ให้เด็ก
แค่ให้เด็ก
ให้เด็กเหรอ
ค่ะ
มันไปเผาปลาเผาอะไรบ้างวะ มีไม่มี
ของป้าเลยค่ะ
ก็เป็น
เผาสัตว์อะไรมีป่ะ
ก็คงจะมีค่ะ
คงจะมีเหรอ
ค่ะคิดว่าคงมีแหละ
เอาส่งอาการ ก่อนที่จะพุพองก็คันก่อน
คัน ยับยับยับ
อยู่
แป้งทาทั้งคืน
วิญญาณเลยแล้วเธอ แก้ให้เด็กเจิดแล้วจะแก้ให้สัตว์ได้ป่ะ
แก้ไขค่ะแต่ยังไม่ได้สื่อ
ยังไม่สื่อใช่ไหม
ยัง
สรรพสัตว์เอ้ย เขารับปากแล้วว่าจะมาแก้ให้ โล่งให้โปร่งให้เบา ให้คลายด้วยเทินเอาบุญหลวงพ่อไปให้โล่งให้ ผิวหนังกลับมาเป็นเหมือนเดิมเป็นปกติไม่แสบไม่ร้อนไม่เกิดความ อักเสบไม่เกิดการ คันไม่เกิดพุไม่เกิดพองแล้วพุทธังหายธรรมังหายสังฆังหาย โล่งโปร่งเบาด้วยเอาบุญหลวงพ่อไป บารมีได้สร้างมาบุญได้สร้างมาก็ขอให้มันเกิดขึ้นกับดวงวิญญาณที่เกาะอยู่ในร่างนี้ อันนี้เป็นเล่นของมาด้วยเปล่าวะ ฮะ
ใช่ครับหลวงพ่อ
อันนี้ไปเล่นของอาจารย์อะไรมา
เป็น
อาจารย์เขมร
พระเนน เสร็จ
มันออกจากกันนี่แหละครับหลวงพ่อ
นั่นแหละอันเนี้ยของเขาร้อนอยู่ มันกำลังเนี่ย
มันทำให้คันใช่ไหมวิ่
พุ่งพ่านตามตัว
งตามเลือดตามเนื้อ
เอาวิญญาณเอ้ยมันเขาเอาน้ำมันพายใส่เข้าไปในตัวเธอเปล่าก็ไม่รู้
เมื่อก่อนเคยเป็นเหมือนกันเหมือนมีอะไรวิ่ง
มันยุบยุบยับยับ เขาเป็นน้ำมันพายไง ให้ขังก็ต้องเอาน้ำมันพราย แล้วไปสักเพื่ออะไร ร่ำรวยเสน่ห์
ไม่อ่ะ
หนังเหนียว
เมตตามหานิยม
เมตตามหานิยมแล้วรวยเปล่า
ค้าขายค่ะ
แล้วรวยไหม
พอมีกินค่ะ
พอมีกินครับไม่รวย
แล้วใครแนะนำไป
ก็เห็น
ไปกับเพื่อน
ค่ะประมาณนั้น
เอาอะไรดีไปด้วย
แต่ว่าดีก็ไป
เขาเป็นพระหรือเป็นคน
เขาเป็นคน
เขมรเหรอ
ค่ะ
เอาวิญญาณเอ้ย เดี๋ยวเขาจะบวชให้แล้ว เตรียมไปเกิดได้ไม่ต้องไปฝังอยู่ในเนื้อในกายเขา เขาไปไหนไม่ได้หรอกไอ้พวกที่สักน้ำมันพรายเนี่ยมัน จะวนเวียนอยู่กับร่างกายเรานี่แหละ พอน้ำมันพรายก็คือน้ำมันผี เอาอะไรของผีมา ผีก็จะบอกว่าเราก็ไปด้วยกัน <laughs> เห็นหรือเปล่าไอ้พวกผู้ชายที่ถูกน้ำมันพรายป้ายอ่ะ มันไม่เป็นตัวของตัวเองหรอก มันกลายเป็นผี ผีที่แบบว่าผีอีกคนนึงเข้าไปในแทนมันเลยผู้หญิงอ่ะถ้าถูกของเนี่ย มันก็จะไม่ได้เป็นตัวผู้หญิงแล้วมันจะเป็นตัวผีแทน อ้าวเดี๋ยวเขาจะบวชให้แล้วคลายออกก่อนให้เขามาฟ้อง ตามนี้แหละ
เดี๋ยวมาซื้อ
พ
ครู
วก
ลูกอยากจะได้ครูเวทค่ะ
อยากได้อะไรนะ
ภูเวศครับ
ครูเวทกับลูกหลวงพ่อด้วยลูกหลวงพ่อด้วยสองอันค่ะ
ลูกหลวงพ่อด้วยครับ
อยากไปกราบไหว้
ไอ้พวก เรียกอะไรวะ ไอ้พวกมีวิชาอาคมเหรอ
ลูกนั้น
เอาแผ่นใหญ่
เธอเป็นคนจังหวัดอะไร
ไม่มี
ๆเพชรบูรณ์ค่ะ
เพชรบูรณ์เหรอ
ค่ะ
เพชรบูรณ์เขาเล่นของกันเหรอ
ก็ไม่รู้ว่าเล่นทุกที่เลยค่ะ
เธอนี่เธอไปสักมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อายุมันก็นานแล้วค่ะ
20 ปี
ประมาณคงจะได้อยู่
20 กว่าปีว่าประมาณ30 กว่า
40 ตอนนี้จะ70แล้วเนี่ย
40 ต้น
อายุ50ไปสักเหรอ
4 5 6
ตอนประมาณนั้น 50 40 40กว่าเพราะนี่จะ70แล้วอีก13
โอ้ 50
ปีก็70
คุณยายถ้าเป็นเขมรเนี่ยมันต้องเอาน้ำมันพรายสักมันถึง มันสั่นเวลาสักเสร็จแล้วมันจะสั่นเลยเพราะว่าผีมันเข้าแล้วไง
อันนี้ไม่ตัดนะค้าขาย
ค้าขาย
เขมรสักเหมือนกัน
อันนี้คนธรรมดาค่ะ
ในไทยเหรอ
ได้
ใคร
อันนี้
ก็ว่าค้าขายก็ว่าในร่างค้าขายดีก็ทำไป
แล้วขายดีป่ะ
ก็พอขายได้ค่ะพอไปได้ค่ะ
ลายเส้นเวอร์
แต่ทุอารมณ์เบือน ทุกดีไปได้ มีอะไรลูกเอ๋ย
แม่ต้องไปหารูปแล้วอัดเอง
ตอนหนูรู้สึกเหมือนมีอะไรเกาะขาค่ะแล้วมันเดินไม่ค่อยถนัดให้
อัดเองแล้วทำมาแล้วให้หลวงพ่ออธิษฐานจิตให้
บอกมากี่วันแล้ว
จะเดินจงกรม
ลาศีลยัง
เนี่ยเพิ่งมาเป็นเมื่อไม่กี่วันเนี่ย
ภาพ
แล้วจะลาศีลเมื่อไหร่
ใน
ยังไม่ลาค่ะนู่นน่ะ
อีกไม่นานนี้เหรอ
เฟซในอะไรก็ได้
เมษา
ใน
เมษาครับ
ไลน์ในอะไรต่างๆที่ถ่าย
ค่ะ
เมษาครับ
มา
เมษาลาแล้วนี่แก้ให้ใครเด็กเหรอ
ค่ะ แก้ให้เด็กค่ะ
อันนี้
แล้วเพิ่งจะมาปวดขาเหรอ
แม่ต้องทำเองเพราะให้หลวงพ่อจิต
คือปวดแต่ปวดมานานแล้วแล้วมันเบาลงช่วงที่มาทำถือศีลแล้ว 2-3 วันเนี้ยมันเริ่มแบบเดินไม่ค่อยไหวแล้วนั่งไม่ค่อยได้จะปวดขา
เพิ่งกลับมาหนักอีกทีหนึ่ง หนักกี่วัน หนักมากี่วัน
2-3 วันเนี้ยค่ะ
วันนี้เหรอ
ค่ะ
วิญญาณเอ๋ยเอาบุญหลวงพ่อไป บุญใดที่ได้สร้างมาขอให้วิญญาณที่อยู่ในร่างนี้ได้บุญได้กุศลบารมีได้เกิดขึ้นได้การบำเพ็ญเพียรเกิดขึ้นเป็นพลังยิ่งใหญ่ปลดเปลื้องความทุกข์ ปลดเปลื้องความเจ็บความป่วย ความทรมานพิกลพิการให้หายไปโล่งโปร่งเบาหายจากหิวหายจากความกระหายหายจากความมืดบอดหายจากความทุรนทุรายหายคลายออกด้วยเถิดเป็นปังหายได้ โล่งโปร่งเบา จัตตารุปติยถาเอกุปตุถายิจัตตารุปติสังฆาอิตุถายิจัตตารุปติยถาเอ โอมพุทโธทลายกายมุโธทลายกายโอมสังโฆทลายพุทโธเพื่อ อันนี้ก็ไปสักมาเหมือนกันเหรอ
ค่ะค่ะกางเกงขาสั้นค่ะ
อ๋อนึกว่าไปสักมาอีก สักมาเปล่า
ไม่ปักค่ะหนูไม่ชอบ
เออเป็นไงขาตอนนี้
ก็รู้สึกดีขึ้นนะ
บอกยัง
ค่ะ แต่ข้างเนี้ยเวลาหนูนั่งอ่ะข้างจะนั่งอย่างนี้ได้แต่หนูนั่งข้างเนี้ย
จะชา
คือมันจะนั่งไม่ค่อยได้ มันจะปวดอยู่ข้างเนี้ยมาก
แต่ว่านั่งข้างนั้นได้
ใช่ แต่ถ้านั่งข้างนี้ต้องเอานี่เอนอย่างนี้เลยคือนั่งไม่ได้
แก่แล้วก็อย่างนี้แหละที่เลยมาก มันไม่ อ้าวพูดตรงอ่ะเราก็เป็นไม่ใช่เธอเป็นคนเดียวฉันก็เป็น
ค่ะใช่ใช่ แล้วหนูนั่งขัดสมาธิไม่ได้เลยขามันจะลงไม่ได้
เดี๋ยวก็นั่งได้เองแหละค่อยๆนั่งไป
เนี่ยเวลาหนูมาหาหลวงพ่อหนูไม่กล้าเข้ามาหนูนั่งไม่ค่อยได้
นั่นแหละนั่นแหละดังได้ข้างหนึ่งก็ยังดี
ค่ะยังดีด้วยค่ะ
เดี๋ยววิญญาณเขาได้บุญแล้วก็จะไปละโชคดีไปได้ ว่ามา